สวัสดีครับกับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ
โอ้ยนั่นแม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน
เขาแม่ลองข้างหลังนี่
Official ครับเอ่อเกิดปัญหานิดหน่อยครับ เมื่อพ่อเบิ้ง
อย่าบอกอย่าบอก
เบิ้ง
นั่นเขาสิกดล็อกลงนั่น
จะบ่เฮ็ดใส่คู่จากเก็บสนิพ่อได้วายคนที่
เออ
เพราะเดี๋ยวเพราะมีความเว้านะ
ความคิดเขา
บอกว่าผมบอกว่าให้พ่อถ่ายคลิปพ่อได้ผู้ละคลิปผู้ละวิวสองวิว
สวัสดีครับแฟนครับที่
อันนั้นคอยตัวนั่น
ผมนี่ล่ะผู้หนึ่ง
วิวสองวิวน่ะของคอยตัว
ขอโทรศัพท์มาจากสามเครื่องเลย
ไป
ยังครับเนี่ย
สิ่งที่ต้องทำอีกเอารถ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
รถ
รถบอลเนี่ย
อ่า
เอารถเจ้าบาทครับ
จะได้เท่าไหร่อ่ะ
เอาขายเท่าไดกันครับนะ
ที่รถให้ บ่ขาย
บ่ขายเอาบ่ขายคือว่ารถกันนะ
เอาบ่อยฟัง
โอ้ร้านอะไรอยู่ไสเนี่ยอันสายพานเนี่ย
อันอะไรก็ตั้งอยู่
อยู่ไฟแดงนี่ครับ
แยกไฟแดงเมื่อกี้อะโบกไอซิดอยู่บ่เห็นบ่ไอซิดบ่เห็นแม่นบ่
โบกอยู่บ่เห็นติบางหันนี่
บ่
มาเบิ่งข่อยแหน่ข่อยว่า
บ่ว่าห้อยน้องถ้ามันมีร้านสายพานก็บอกถึงว่าห้อยน้องดีบ่ดีบ่หันหัวขึ้นเขาเพราะว่าบ่ว่าเอ่อเฟี้ยงบ่มีใช่ไหม
บ่มันเป็นมันเป็นสายพานเรียบเด้มันอันนี้ก็ก็คือสิเฮ็ดไปใส่ไปก่อนเด้เพราะ
อืม สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC
บอก
ว่าสายพานตัวนั้นบ่มี
รถแฮกเกิดปัญหาอีกแล้วพี่น้อง
เฟียงบ่มีดิเอาสายพันธุ์เหลี่ยมนี่อันนี้สายพันธุ์เหลี่ยมคือสายพันธุ์รถไถนาสินี่
ท่านขาด
แม่นครับ
มาแก้ไขปัญหาก่อน
แม่นมันบ่มี
เออ
คือมันต้องแลนเอาแลนขึ้นไปก่อน เพราะว่าถ้าอันนี้มันต้องแลนไปพุ่นเลยแลนไปในตัวเมือง
ท่าน ท่าน
เอาสายพันธุ์ตะกอนรถไถนาซะมาสิอึดเอาให้ดีดิ
ฮะ
แต่ว่าห้อยนองกัน
อยู่รถตรงนี้ว่าซั่น
ห้อยนองกันเขียวห้างไว้แล้ว มันสิขาดตอนไหนมั้
ไอ้พวงสินะ
แม่ครับนี่ห้องน้องมันเขียวแบบนี้นะแต่ว่ามันมีเบอร์อยู่
เออ
มันต้องมีเบอร์มันดิ
มีเบอร์ครับแปดสี่ห้าครับอันนั้นแปดศูนย์สี่ห้าห้อยน้อง
อืมมามาบอกแต่เรื่อง
นี่ดีเบอร์อยู่นี่
ตัวเลขให้ฟังอยู่นี่
อืม
อันนี้
เพิ่งกะทิเพิ่งกะทิว่าไอ้หยังได้บัดนี้จะเอาตัวเลขคุณได้บัดนี้
แปดแปดหนึ่ง
มันแปดแปดศูนย์หนึ่งมันดิ
แปดแปดหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์บ่
เสียงมาต้องมอยน้องจอดซื้ออยู่สี่แยกกัน
เออ
โทรบอกแกไหม
เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวที่โทรบอก
สี่แยกใดสี่แยกนั้นบ่มี
เอาจบประมาณแค่น่ะ
สี่สี่แยกสี่แยกเดี๋ยวสี่แยกไฟแดงนี่ล่ะ
แปดสี่สองศูนย์อันนั้นเห็นมันแล้วของเรามันเป็นแปดแปดสี่ห้าศูนย์
อืม
อันนั้นใหญ่กว่านี้สิ
มันสิเง่ากว่ากันครับมันสิความกว้างฟันมันก็จะทำกัน
แต่วันนี้คือมันสุดแล้ว
ก็หัวมันเป็นสภาพพอดี
เอ้าเครื่องบ่ทำงานเนาะ
อาการความร้อนมันเกิดอย่างนี้เลย
ความร้อนขึ้น
เห็นปะ
แม่นครับ
ความร้อนมันต้องขึ้นดิว่าหัน
พัดลมเป่าๆสายพัดลมขาดเลย
เพราะว่าถ้าเกิด แม่นครับ
ก็จะว่าหัวความหอนขึ้นยังงามสิกิน
มันจะ
พูด
จังว่าเฮาจอดอะ
ฮะ
ชิว
ควันขึ้นเลยเด้
ควันมันจะตีตัว
ฮะ
ชิวไปหอหนา
มันจะ
ควัน
บ่เนี่ย
คิวเลย
ขึ้นเลยเด้คิวควันขึ้นเลย
เออ เอาพอรับเพียงเลยเหรอ
ก็จังว่าฝ่าออกมาปุ๊บหาหม่องจอดบ่มีทางมาพอทางนี้คือดี
เดี๋ยวใครเยอะครับ
เขาเป็นน้ำเป็นน้ำใช้เขาออกก่อนเขาเจ้าบ่
สอบแขวนครับ หืม
ตอนนี้เฮาอยู่หลังเพิ่นเบิดล่ะตอนนี้
แต่แล้วผมออกมากัน
ออกยามไหนเป็น
ผมออกมากันที่ที่สีแล้วแล้วผมออกมา
ออกก่อนยามไหนเป็นสุเทียเนี่ย
ออกก่อนยามใดแม่นเป็น
มันออกก่อนเขาเจ้าเป็นสุเทียออกวันยามฮอดฮอดรุ่นเขาเจ้าสุเทียเขาเจ้า
เอาหมูรุ่นออกรุ่นหมู
ออกรุ่นหมู่
เอาไม่ไปจอดมันก็อย่าล่างท่านเพื่อออกก่อน
บ่เพิ่น ไอ้หนุ่ยนำก้นหมดไอ้หนุ่ยกับผู้ใหญ่รัฐมา แต่ว่าอีกคันหนึ่งบ่เห็น
น้ำกลนเอาออกก่อนยังไงน้ำกลนเลยเนี่ย
ออกก่อนหมู่ด้วยที่
ออกก่อนหมู่ได้ที่แรกอะ
บ่
ฮะ
ออกก่อนหมู่แต่จอดอยู่ปั๊มลงทีละคนทีละคนอยู่
ออกก่อนหมู่ได้ที่แรกพอมาจอดปั๊มปตทปุ๊บเป็นคันสุดท้ายเลย
โอ้ ออกก่อนจะน้ำกลนเออพี่น้องพี่น้องเข้าใจว่าครับออกก่อนหมูจะน้ำกลนหมูอ่ะ
อ่า
อ่ะ
พอ
ออกออกก่อนจะหนางานไง
พอรถพอรถสิออกอาจารย์ก็ลงอีกลงอีกก็เลยบ่ได้มานำหมู่
เอ อ ออกก้อนโค้งแรกป่ะ ฮะ
ช่วงแรกออกก่อนหมู่
โค้งแรกนี่ออกก้อนหมู
อ่าของเขาสปีดแซงมัน
ไอ้โค้งแบนมันมีติฮะไอ้โค้งแบน
กดตรงนี้เหรอเรื่องวันใด
ไอ้พวกมาแบ่งกันไหนพี่มาไอ้พวกพวก
ผมว่างัดตัวไปเลย
ฮะ
งัดตัวไปเลย
งัดสายพานเขาอะครับ
โอ้ยมันยังห่างอีกหลายพระเจ้าเคียงขึ้นจนสุดแล้วเนาะอันนั้น
อืมมันนี้เอาเอาอ่อนเอาอ่อนแถวมาใส่ก่อน
ใส่
ก็เทียบเทียบเบอร์ไกลๆกันแมันบ่
แม่นครับ
นี่ว่าใส่แขว
อืม เทียบเบอร์สายพานไกลกัน นี่ดิของมานี่ของเก่ามันดินี่
เจ้า
ไม่เอาไม่ไม่
ของไม่เนี่ย
ฮะ
เอาไม่ดิ
ของไม่ นี่เดี๋ยว
เจ้าเชื่อบ่ตัวตัวที่กันไว้อะบ่ขาบ่เป็นหยัง
แล้วก็มันขาด
แต่ตัวที่บ่บ่มีกันไว้น่ะขาด
นี่ดิเส้นขาดอะ
นี่แหละนี่แหละมันขาด
แล้วเราคู่มันปิ้ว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 
คือว่าไกลกันขนาด
แค่เส้นเนี่ยมีแต่ว่าเส้นเนี่ยจากมานี่มันบ่ถึง
ผมก็บ่ฟังผมไปเรื่อยๆคุณเขานี่ผมก็จะได้อีกคลิปหนึง
เนี่ย
นะครับผมไป
จอดเก็บเห็ดบ่
แม่งครับจอ ให้อาหารลิงครับ
เอาไปจอดที่กันเอาก็ได้
นะ
จอดคือกัน
โอ้ยจอดจอดวิทย์เขาวิทย์เขากับควันขึ้นเด้ออย่าไปจอดอยู่เรื่องเขามันเกี้ยงหมูมันจะจอด อันนี้จอดก็ไปจอดอยู่
โอ้ยดีได้ดีได้
อยู่ควันขึ้นกับอยู่ลงนะอย่า
ดีได้เป็นก้อนนี่
อย่าไปจอดอยู่กลางๆมันเกี้ยงหมูแน่นอน
ดีได้เป็นก้อนนี่ ถ้าไปเป็นอยู่เทิงนี่งานเขาเลยเด้คือต้องบืนไปอ่ะ
จะสิมาหาซื้อใส่แล้ว
บ่ครับมันไปได้อยู่แต่ว่าความร้อนติอันตรายเลย มันคือหลายเนี่ย
อ่าถ้าเบิ่งหนังอยู่ข่อยเห็นเจ้าอยู่นี่ผ่านเบิ่งหนังกำลังสิจบใกล้สิจบแล้วเหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีก็จบแล้วหนังอ่ะ
โอ้ยเขา เขาเดมือใส่
ฮะ
มึงนางโป้
ว่าหนังกันหนังกินครับหนังหนังญี่ปุ่น
เขาเดมือใส่อยู่
เออ
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นไม่เห็นหรอกไม่เห็น
จนว่าบ่เห็นดอกว่าซั่น
แล้วตาข่อยเบิ่งหนังใกล้สิจบแล้วก็ว่ามันสิจบกันขึ้นเขาอยู่นะผมเบิ่งหนังเรื่องนี้มาสามมือแล้วมันจบอยู่
เออจบสิจบตัวนี้เห็นบ่
ครับกำลังสิจบอยู่นะ
เลยล็อกไว้
เห็นเลยเห็นพอดีเอาเอาดอกเห็นแล้วไปเอาไปไป
สาวน้อยเลยเนาะ
สาวน้อย
สาวน้อยได้เนาะ
สาวน้อยเก็บเห็ด
ม่วนได้
ไอ้พวกงานกับเขาไหม
ไปพ่วงแบนก็พ่อหมุนเขาได้เลยสิน่าจะได้เลย
ไปใส่ไปใส่ก็ทำงานดิเนี่ยโอ้โห
เออเป็นบานอน
มาเป็นบ้านนอนนะหมอปูไปนอนมากหวังดิ
กูไม่เห็นไป
เออหมอ
คืออะไรเดี๋ยวนอนกูต้นเตียนดิ
หมอปูไปแขนต้นไม้นอนโอ้ยหมดปูไปเลยตื่นขึ้นขึ้นบนได้ยินเสียงยังบัดว่าสิอืม
เอารถไปใส่ติหมู่ไปใส่เบิดนี่งานยอกอีกเด้
มันมีแต่พญาหลอดได้อัน
โอ้ย นี่แหละครับเบิ้งกันจอดเบิ้งกันโอ้ถนนโล่งดีครับเดี๋ยวเหยียบสักร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
สมมุติหนูจะคว่ำก็สิตายนี่
จะแปดแล้วดิ
ฮะ
จะแปดแล้ว
งามงามพี่น้อง
เอาแปด
เอาเขาลองไว้ดูเอาลอง
แปดแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสิบไปเลย
ฮอดป้าเกมไม่แห้ง
เอ้ยข่อยมีแต่เก่าขึ้นนะ
แปดแล้วดิ
พูดออกเขาไหม
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้กันครับพี่น้อง ไปพอกันไหมคลิปหน้าครับว่าจะไปใดบ่ใดครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ